นี่โอ้นี่ นี่อร่อยนะ
นี่ท่านว่าเขาจะมานั่งด้วยกันหรือไม่
ของดีของดี เสี่ยวอ้อ ขอรับ มีถั่วบางอ้าไหม
สักครู่สักครู่
แน่นอน
อ่า
มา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 ดื่มชากัน
มา
อ๋อ มาเดี๋ยวรินให้
ขอบคุณ
อ๋อ
ตลอดทางเจ้าไม่มองหน้าข้าเลย ไม่พูดไม่จากับข้าด้วย เพราะเหตุใดกัน หากภายหน้าเจ้าเข้าสำนักศึกษาจริงๆ
เอาอีก
ยังต้องเรียกข้าว่าศิษย์พี่ด้วยนะ คะแนนความประพฤติของเจ้าล้วนเกี่ยวข้องกับข้าอย่างแนบแน่น ถึงตอนนั้นเจ้าจะทำเหมือนตอนนี้ไม่อยากสนใจข้าก็ไม่ได้
ไม่ใช่ข้าไม่อยากสนใจท่าน ข้าก็แค่รู้สึกกลัว กลัวท่านคิดว่าข้ายังแค้นท่านอยู่ ดังนั้น ก็เลยอึดอัดนิดหน่อย
อ๋อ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  <laughs> อารมณ์ของเด็กน้อยน่ะ
ไม่ อารมณ์ของวัยดรุณ ดี ฉะนั้นเจ้าบอกหน่อยว่าเหตุใดเจ้าถึงคิดว่าข้าจะคิดว่าข้าแค้นเจ้า
เพราะพอท่านมาอาจารย์ข้าก็ตาย
<laughs> เออนี่เป็นความจริง
แต่นี่เป็นคนละเรื่อง สองเรื่องนี้เหมือนจะเกี่ยวข้องกันก็จริง แต่ท้ายที่สุดแล้วหากไม่ใช่เพราะข้ารำกระบี่ในงานชุมนุมทุกคนคงไม่คิดว่าอาจารย์ของข้ายังอยู่และซ่อนตัวอยู่ในเมืองเฉียนตง อาจารย์ข้าก็คงไม่ต้องตาย ดังนั้นพอมองเช่นนี้ คนที่ทำให้อาจารย์ของข้าต้องตาย คือตัวของข้าเอง
นี่เจ้าห้ามคิดเช่นนี้นะหากเจ้าคิดเช่นนี้ก็เอาตัวเองเข้าไปพัวพันแล้ว
เฮ้ยวางใจเถอะ หากข้าคิดเช่นนี้จริงๆคงไม่ออกมาจากเมืองเฉียนตงหรอก ศัตรูที่ฆ่าอาจารย์ข้าคือผู้ที่สถานะไม่ชัดเจนสองคนอูฝ่าอูเทียนสำหรับจุดนี้ข้าเข้าใจแจ่มแจ้งดังนั้นขอให้พี่เหลยแล้วก็อาจารย์น้อย อย่าได้คิดมากเลย
ท่านดูสิเขาพูดจาดูดีมีเหตุผลนะสมแล้วที่จะมาเป็นศิษย์น้องเล็กของข้า
คำพูดของเจ้ายังพูดไม่จบ
ใช่แล้ว แม้ข้าจะคิดอยู่นานมากคิดหาเหตุผลโน้มน้าวตัวเองมากมายแต่ในใจข้าก็ยังมีความแค้นอยู่
อืม
หากไม่ใช่เพราะท่านมาท่านปู่กับท่านลุงของข้าคงจะคุ้มกันอาจารย์เอาไว้ได้ดังนั้น ในใจข้ายังคง อยากอัดท่านอยู่ดี
อืม
ได้ ฉะนั้นก็รอสักวันหนึ่งตอนที่เจ้าสามารถเอาชนะข้าได้
ได้ คำไหนคำนั้น
คำไหนคำนั้น
คำไหนคำนั้น <laughs> อืม
อืม
เจ้าหนูนี่ปากดีจริงๆนะเจ้ารู้หรือไม่ว่าเซียวรั่วเฟิงเป็นถึงศิษย์ที่เก่งที่สุด ของอาจารย์หลี่เชียวนะ ข้าเนอะแม้จะเข้าสำนักมาก่อนหลายปีแต่กลับไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา รอวันที่เจ้าชนะเขาได้คงต้องรอจนเจ้าแก่หงำเหงือกกระมัง
อีกไม่นานเขาจะไม่ใช่ศิษย์ที่เก่งที่สุดของอาจารย์แล้ว
เอ้ยเพราะเหตุใดกัน
เพราะว่า นั่นจะเป็นข้าเองยังไงล่ะ
เออมา นี่ โอ้ย เก้อเลย
เรื่องแรกของการมาเมืองเทียนชีคือร้านเรือนไม้เตียงโหเยอะ โอ้ย ใครกัน กล้าลอบทำร้ายข้าจากข้างหลัง
ชิวลู่ไปร้านเรือนไม้เตียวโหลเมื่อครู่จะว่าอยากดื่มตอนนี้ยังอยากดื่มอยู่หรือไม่ สำนักศึกษาจี้เซี่ย อ่า อ่า
อย่าสิ
ข้าไม่ให้เจ้าดื่ม
เฮ้ย
อ่าอืมอ๋ออ๋ออ๋อ
ท่านเนี่ยนะ
อ๋อ เจ้าเพิ่งเดินเล่นในเทียนฉี่ไปได้เกือบครึ่งยังเหลืออีกค่อนเมืองวันนี้มาถึงตรงนี้ก็พอเส้นทางจากนี้ไป ไว้เจ้าสามารถออกไปจากลานนี้ได้ค่อยว่ากัน
ท่านเป็นใครกัน
แหมกล้าหาญชาญชัยพลังเหลือล้นจริงๆแค่ยังไม่มีพลังที่คู่ควร
อุ๊ย
จะขี่ม้าชมเทียนฉี่จนทั่ว ยังเร็วเกินไป
หน่อไม้นี่ก็อร่อยมาก
เดี๋ยวจะเอามาให้อีก
อืม ท่านพี่เร็วๆหน่อยข้าจะกินหมดแล้วนะ อืม เนื้อลูกแกะนี่อร่อยมากกินเยอะๆนะเดี๋ยวให้ซินเอ๋อเอามาเพิ่มให้อีกจาน
อืม
อืม
ชิงเอ๋อ
มีอะไร
ข้าต้องไป เมืองเทียนฉี่ของแคว้นเป่ยหลีหน่อยนะ เจ้าอยู่เทียนไหว้เทียนช่วยปิดบังท่านทูตอู่เซียงให้หน่อยนะ
อะไรกันท่านพี่เพิ่งจะกลับมาก็จะไปอีกแล้ว ว่าแล้วม่อฉีเสวียนมาต้องไม่ใช่เรื่องดี ข้าเห็นเขาหนึ่งครั้งจะตีเขาหนึ่งครั้ง
ชิงเอ๋อ ไม่ดื้อนะ
ข้าไม่ฟังแล้ววันนี้ข้าไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นข้าจะกินอย่างเดียว
ถือซะว่าเจ้าช่วยพี่ได้หรือไม่ ชิงเอ๋อ พอเสร็จเรื่องเป่ยช่วยของเราจะได้กอบกู้ชาติ ท่านพ่อจะได้ออกจากการกักตน ไม่คิดถึงท่านพ่อบ้างเหรอ
ข้าคิดถึงท่านมากกว่า ข้าต้องอยู่ที่เทียนไหว้เทียนเพียงลำพังทุกครั้ง คนที่ข้าจะพูดด้วยยังไม่มีเลย
ฉะนั้นครั้งนี้ ข้าจะให้ซินเอ๋ออยู่กับเจ้าดีหรือไม่
คุณหนู
ชิงเอ๋อ
ไปเถอะ กลับมาเร็วๆก็พอ ท่านพี่ ท่านรับปากข้า ท่านต้องรีบกลับมานะ อย่าให้ชิงเอ๋อต้องรอท่านนาน
ได้ ข้ารับปากเจ้า
ไงตื่นแล้วเหรอ
โอ้ย
นี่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 ช้าๆหน่อยสิ
โอ้
ครั้งนี้เจ้านอนไปเกือบทั้งวันเลยนะ
ย ท่านมาได้ยังไงเนี่ย เหตุใดข้าจำได้ว่า ข้าถูกตาเฒ่าคนหนึ่งตีจนสลบไป
เฮ้อ ตาเฒ่าเหรอ จะว่าไปเนี่ยนะ การพูดจาของเจ้าเหมือนพวกเราศิษย์พี่ศิษย์น้องมากเลย ถึงว่าศิษย์น้องเจ็ดถูกใจเจ้า
ท่านพูดเพ้อเจ้ออะไร นี่คือที่ไหน แต่เฒ่าที่ตีข้าคือใคร
นี่สำนักศึกษาจี้เซี่ยคนที่ตีเจ้าสลบได้ก็ต้องเป็นอาจารย์หลีของสำนักอ๋อไม่สิ ถ้าโชคดีแล้วก็ เขาก็จะเป็นอาจารย์ของเจ้าด้วย
เช่นนั้นก็คืออาจารย์หลี่ผู้เลื่องชื่อ
เออ
ปป อืม ดีมาก ไม่เห็นจะได้ผลสักนิดเลยอะ
ไม่สิใช้กำลังภายในออกมาไม่ได้เหรอ
เหตุใดท่านยังคิดว่าข้าเสแสร้งอยู่อีก ข้าบอกแล้วว่าข้าทำไม่ได้จริงๆอะ
เอ้ย ไม่มีทางไม่มีกำลังภายในจะใช้เพลงกระบี่ซีฉูได้ยังไง ข้ารู้แล้ว ต้องเป็นอาจารย์เจ้าใช้วิธีบางอย่างผนึกกำลังภายในของเจ้าไว้ เอาอย่างนี้ ข้าจะสอนวิชากำหนดลมหายใจให้เจ้าก่อนดูว่าจะเรียกกำลังภายในได้หรือไม่ ไม่ต้องขอบใจข้า
เฮ้ย ดูท่าต้องเก็บของกลับเมืองเฉียนตงแล้ว
ศิษย์ของเซียนบัณฑิตยอมแพ้ง่ายๆเช่นนี้เองเหรอ
ท่านเป็นใครกันน่ะ
บอกไปเจ้าก็ไม่เข้าใจจะบอกไปทำไม กระบวนท่ากระบี่ล้ำเลิศนัก
รู้ว่าล้ำเลิศก็ดี
แต่มีกระบวนท่าไม่มีกำลังภายในย่อมเปราะบาง บอกแล้วว่าไม่มีกำลังภายในมันจะไปมีพลังอะไร
หยุด โอ้ยไม่สู้แล้วไม่สู้แล้วเลิกทดสอบข้าได้แล้ววรยุทธ์ข้าก็มีแค่นี้ไม่ได้ซ่อนเร้นอะไรเลย เฮ้ย
ทดสอบเหรอ เจ้าคิดว่าข้าเป็นใคร
ท่าน ไม่ใช่ลูกศิษย์สำนักนอกของสำนักศึกษาหรอกเหรอ เลยมั่งซาพูดไม่ผิดเลยเมืองเทียนฉี่มีเสือซ่อนมังกรซุ่มข้ามาครั้งนี้เสียเที่ยวแล้วกลับไปต้องถูกรัชทายาทเยาะเย้ย
<laughs> ก่อนหน้านี้ได้ยินเรื่องของเจ้ายังรู้สึกเคลิบเคลิ้มอยู่เพิ่งจะผ่านมากี่วันเองก็หมดอะไรตายอยากเพียงนี้
หากสบประมาทข้าอีกข้าจะ ข้าเออ เออจะเรียกชื่อคนอื่น
กระบวนท่าเจ้าไร้เทียมทานแต่เพราะถูกคนธรรมดาโจมตีเล็กน้อยก็สิ้นความมั่นใจเลย
ท่านไม่ใช่คนของสำนักเหรอ
รู้หรือไม่เหตุใดอาจารย์เจ้าถึงใช้ยาดอง ถ่ายทอดตบะกำลังภายในให้เจ้าเจ้ากลับเอาออกมานิดเดียวไม่ได้
ท่านเป็นใครกันแน่ เหตุใดถึงรู้เรื่องนี้
ที่ข้ารู้ไม่ได้มีแค่นี้ยังรู้เรื่องที่เจ้าไม่รู้อีกมากด้วย ที่อาจารย์เจ้าต้องทำเช่นนี้เพราะกลัวเรื่องนี้จะถูกคนพบเข้าก่อนเวลาอันควร จึงปล่อยพลังควบคุมสายหนึ่งผนึกกำลังภายในของเจ้านอกจาก ยามที่เจ้าควบคุมตัวเองไม่ได้ อย่างเช่นตอนเมาสุรา
ท่านเป็นสหายของอาจารย์ข้าเหรอ แต่ว่าเสียงท่านดูอ่อนเยาว์นัก
อ่อนเยาว์แต่ไม่อ่อนแออาจารย์หลี่เซียนกระบี่และเซียนบัณฑิตแห่งซีฉูตอนมีชื่อเสียงยังเป็นหนุ่ม ข้ากับเซียนบัณฑิตไม่เป็นสหายกันแต่เคยมีวาสนาต่อกันข้าติดค้างน้ำใจเขา ดังนั้นตอนนี้ ถึงเวลาตอบแทนน้ำใจแล้ว
ท่าน ท่านจะช่วยข้าปลดการควบคุมเหรอ
การปลดโดยพละการ กำลังภายในที่ถูกผนึกหลายปีจะทะลักทั่วร่างเจ้าไม่ตายก็ต้องพิการ อีกอย่าง ข้าไม่ใช้วิธีดุดันแบบนั้น